คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวัน ถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับหรือว่ากดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องนะครับก็เข้าพระรองนะครับ4นะครับ2ตัวเด่นก็คือ6กับ4มา48นะครับตารางชุดวินนะครับในหน้าช่องแอดก็ขอแสดงความดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำเต็มที่นะครับสุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่า ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ เม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2568 ก็เดินทางมาถึงเดือน6แล้วนะครับผมก็ครึ่งทางแล้วนะครับอีก6เดือนก็เป็น12เป็นปี1พอดีนะครับ สำหรับเดือน6นะครับผมเดือนมิถุนาเดินทางมาถึงครั้งที่8 8ครั้งนะครับเข้า7นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางถือว่าเข้านะครับสำหรับหลุดเลยที่ไม่มาก็คือ1ครั้งก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุด ข้อสอบล่าสุดออกอยู่ที่054822นะครับบางที่เอา05นะเป็นข้อสอบล่างบางที่เอา54บางที่เอา48ข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันสำหรับ422นะครับข้อสอบเลขบนนะครับที่ไหนก็เอาหมดนะครับ ข้อสอบวันนี้นะครับแอดคิมเด่น4นะครับใครจับชุดวินในตารางจะได้48หรือว่าลูดนะครับตัวรองนะครับแอดได้4กับ6สำหรับเม็ดเดียวเสียวแวบแวบก็คือ6นะครับ6ก็เดซมอรี่ <laughs> มาเฉพาะ4ก็ถือว่าเลข10ตัววาง2ตัวก็ถือว่าเข้า1ตัวก็ถือว่า สุดยอดอยู่นะครับเลข10ตัวนะครับ6กับ4นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบ ให้ FC พี่น้องรับชมมีสูตรตารางวันถุงเงินสูตรมังกรทองนะครับและก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้น จะเป็นเลขตารางวันจะมีวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อยดูนะครับผมสำหรับข้อสอบออกวันพุธนะครับ S ได้เลข6กับ4นะครับ6ก็คือเลข9เลขหัวตารางนะครับเลข4ก็คือเลขจากทางช่อง นะครับก็จะได้จับชุดวินก็จะ48นะครับใครวินตารางหรือว่าลูดนะครับสำหรับ2ก็มานะครับ5ก็มา0ก็มานะครับก็ถือว่า ผ่านอยู่นะครับบางท่านก็ผ่านนะครับบางท่านก็เอาแค่3ตัวเด่น3ตัวเด่นโอกาสพลาดมันสูงนะครับต้องลูดไปเลยนะครับ2ตัวเด่นเอา2ตัวเด่นพลาดยากนะครับ ต่อไปจะเป็นวันศุกร์นะครับจะมีเลข4เลข1เลข0เลขส่วนเกินเลข9เลข6เลข7เลข8นะครับ6มากับ9กลับหัวได้เลยนะครับ เพราะถ้าตัวเด่นมากลับเลย6 9ตัวเดียวกัน โอเคนะครับสำหรับงวดนี้นะครับแอดก็จะคัดลงในตารางชุดวินนะครับก็จะมีเลข0นะครับเลข4เลข8เลข7เลข9หรือว่าเลข6นะครับเลข1ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดวินนะครับใครที่ไม่ชื่นชอบตัวเจาะนะครับก็จับวินเอานะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับเสียวแวบแวบเน้นอยู่ที่สายวิ่งสายรูดเน้นรูด8นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเม็ดเดียว สำหรับ8นะครับจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับจะเจาะแค่3คู่ ในช่องจะเจาะประมาณ 5-6 คู่ 80 87 แล้วก็ 89 เจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับถ้าเจาะ5คู่หรือว่า6คู่โอกาสพลาดน้อยหรือว่ารูดเลยนะครับหรือไม่ก็จะเป็น 80 84 87 89 81นะครับโอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับ3คู่โอกาสพลาดมาสูงในบ้านแอดจะเจาะ5คู่6คู่นะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ8นะครับแอดจะลองให้นะครับบางทีก็มาตัวรอง อยู่ที่9นะครับผมก็จะมี09 91นะครับแล้วก็79นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองหรือกลัวพลาดก็รูดเลยไม่รูดก็09 91 94 97ถ้าชอบ9นะครับคัดพิเศษนะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ9ตัวสุดท้ายนะครับเลขตารางมี6ตัวจะลองให้2คู่นะครับก็คือ7นะครับจะมี07อันนี้คือตัวรองนะครับ71 74 เม็ดเดียวนะครับก็คือ9นะครับอันที่เขียนก็คือรองใครชอบเม็ดเดียววัดใจก็เอาเม็ดเดียวเม็ดเดียวบางทีก็เสียวนะ เลข10ตัวบางทีโหยจะเข้าเม็ดเดียวเลยก็ไม่ได้ต้องเข้าพระรองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพระรอง70 71 74หรือว่าจะ70 71 74 79 78นะครับสำหรับ8กับ9นะครับมาไอ้คิมจะกลับเป็น86นะครับใครจะกลับก็กลับเป็น76นะครับมันชอบกลับหัวเป็น61เป็น09 06นะครับประมาณนี้ นะครับ6กับ9ไอ้คิมเห็นไม่ได้ที่ใดต้องกลับนะครับมันชอบกลับหัวนะครับสำหรับเลข6กับเลข9นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวเด็กก็ลอง87 89นะครับ79 91นะครับ71แล้วก็70ประมาณนี้บางท่านเอาเม็ดเดียวทำไมเยอะจังแอดนะครับผมฟังไม่ผิดเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ8ตัวเดียวเคเล่เลยนะครับ80 81 89ก็ไม่ต้องเอานะครับมัน2ตัวเอา8ตัวเดียวเลยจะเอาไปต้มยำทำแกงไงก็แล้วแต่เลข8ตัวเดียวนะครับเน้นๆเลยนะครับถ้ากลัวตุยนะครับพี่น้องกลัวพลาดนะครับเมื่อกี้เม็ดเดียวเราไปเข้าตัวรองนะก็คือ4นะครับอันนี้กันไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับพี่น้องว่ากลัว8ตุยนะครับอยากจะลองนะครับก็ลองให้นะครับเอาใจทั้งสองฝั่ง เอาใจทั้งตัวเดียวและเม็ดรองนะครับใครชอบตัวรองก็ติดไปติดมือใครชอบเม็ดเดียววัดใจก็คือ8นะครับถ้า8ตัวเดียวมันยังเยอะอีก ถากๆเอานะครับมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เอาโอเคนะครับสำหรับชุดเจาะ4ตัวนะครับคัดพิเศษนะครับจะเป็น0787นะครับเลขในรางนะครับ67นะครับเลขที่คัดออกไป68 6071นะครับสำหรับ6ตัวจะเป็น7 7 8นะครับ7 8 9นะครับประมาณนี้ข้อสอบชุด6ตัวนะครับคัดพิเศษนะครับสำหรับเบิ้ลก็88 99กลับหัวด้วยนะครับมันชอบกลับหัวแล้วก็77 6กับ9ตัวเดียวกัน99ก็ต้องมี66นะครับตามนี้นะครับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอเราก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้เอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ